<laughs> ดูความซน ดู ดูลูกชายของเรานะคะ ดูความซนออกมาสิลูก ออกไม่ได้ แล้วใครจะให้หนูมุดเข้าไป เอาเอา โอ้ยออกมา ออกมาค่ะออกมาไปไปไปมุดที่อื่นลูกออกมาพี่จี ข้าวจี ไป ไปเข้ากรงดีกว่าถ้างั้นไป ไปลูกไปมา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 ค่ะมาค่ะ ไป ไปลูกไป ไปไป ไปเข้ากรงไป ดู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  ดู ไป ไปลูกไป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 ไม่เอาไม่เอาไม่มุด ไม่มุดไปไปไปอย่าเถอะข้าวกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะเร็วเร็วใครอยู่ตรงไหนออกมาเร็ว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  กินข้าวเร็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 วกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะเร็ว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 กลิ้ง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  กลิ้งกลิ้งกลิ้งเร็ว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 ค่ะเร็วเร็วค่ะ กินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ ใครอยู่ตรงไหนออกมาเลยค่ะมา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 ลูกมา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  ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ แม่จ๋าอยู่นี่ค่ะ มาเลยค่ะเร็วเร็วอดตำกันค่ะลูก เฮ้ยเลเซอร์ไม่ดีเหรอลูกมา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  เร็วเร็วเร็วกินข้าวกินข้าวกินข้าวต้องขอถ้วยไหม เร็ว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 ห่วยดูบ่มา อ่ะเร็ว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 ค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะกินข้าวค่ะเร็ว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 พี่จี พี่จีอยู่ไหนลูกน้องหมวยออกมาค่ะออกมาลูกมา มาค่ะอ่ะเร็ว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  อ่ะเร็ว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 ค่ะมากินข้าวลูกเร็ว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 ค่ะเร็วค่ะเร็ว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  โอ้ยมาสิลูกเร็ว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 ค่ะเร็ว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 มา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  มาค่ะมาค่ะมาค่ะเอาทางนี้ค่ะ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 กินข้าวเลยค่ะกินข้าวถ้วยนี้ค่ะถ้วยนี้ค่ะถ้วยนี้ค่ะ เร็ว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 อีกสองเร็วอีกสองเร็วเร็วพี่จี พี่จีอยู่ไหนลูก เอาคือประมาณนะบัตรนี่ใส่เนาะ โอ้ยหก หกหมดแล้วลูก เอามาสิคะเร็ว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 ค่ะเร็ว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 ค่ะออกมาค่ะออกมาค่ะเร็ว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 ออกมาเร็ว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 ค่ะเร็ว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 เร็ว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  ไปเร็ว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 พี่จีอยู่ไหนวะอืม อ่ะพี่จีอยู่ไหนอะลูกพี่จีอะเฮ้ยกินข้าวก่อนเลยพี่จี
สวัสดีนะคะทุกคน ขออนุญาตคุณแม่ขออธิบายก่อนนะคะ ปกติน้องๆเนี่ยจะไม่ได้กินข้าวแบบนี้นะคะ ปกติจะกินข้างนอกบ้านนะคะ จะมีปูผ้าปูอะไรให้เรียบร้อยนะ แต่วันนี้คืออากาศข้างนอกกับฝนตกนะคะ ก็เลยต้องให้เด็กๆกิน แล้วแม่ก็ลืมปูผ้าตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ปูผ้าให้อย่าลืมปูผ้ากันเปื้อน เร็ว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 พี่จีอยู่ไหนพี่จี
ข้าวจี
พี่จีลูกไปกินข้าว
โอ้ย
จี ออกมา พี่จี ดู พี่จี ไปกินข้าวลูกถึงเวลากินก็ต้องกินนะคะ เอ ว้าเขากินหมดแล้วน่ะ มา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  เล่นก็เล่นก็ไม่สนใจเลย นะคะมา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  อาหารแช่นมนะคะอาหารใส่นมนะคะอาหาร อาหารสำหรับลูกสุนัข หนึ่งถึงสามเดือนนะคะ เอามาแช่กับนมนะคะให้นิ่มนะคะ พอนิ่มเสร็จแล้วเราก็เทนมราดอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนซีเรียลนิ่มๆนั่นเอง ยี่ ไปแล้ว